ไม่ได้ฝันเนาะคาแต่นอน
ข้าแต่โกน
คาแต่นอนโกลนอยู่ ขยับมา ขยับมาไม่เป็นไรมามือปล่อยจับนี้จับนี้จับนี้โอเคครับ เอาแบบไหน เอาขาซ้ายมาเหยียบที่ข้างขาครูขาซ้ายมาเหยียบที่ข้างขาครู เหยียบข้างขาครู โอเคยืนตัวขึ้นยืดตัวขึ้นครับอย่านั่งนะอย่านั่งนะ ยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้นครับ
ตึงขาตึง
ก้มคอลงครับ
เดี๋ยว ขาตึงตึง
อันนี้มันไม่ใช่ท่าโดดนะอันนี้ท่าจะนอน
ขาตึงตึง
ท่าโดดต้องยืนแบบครูนี่ยืนแบบครูนี่เนี่ยยืนแบบนี้เนี่ยยืนแบบนี้ เวลาออกก้าวลงนี้ โอเคนะ ครับผมอ้าว
อย่าง
ไม่ย่ามหรอกย่ามทำไม คนอื่นเข้าไปตั้งหลายรอบแล้วรายงานตัว
ผมนายบุญสุขขึ้นผิว
โดดไม่โดด
หมู่เก้าโนนกอกครับผม
โดดไม่โดด
โดดครับโดด
มืออย่าปล่อยนะกำไว้นะ
ครับผม
ระวังโดด